นะครับแล้วความเสี่ยงในช่วงโควิดก็ลดลงด้วยอันนี้ก็เป็น2ปัจจัยที่ทำให้เรา สามารถช่วยคนได้เยอะนะครับ
ตอนที่คุณวิทัยคิดอันเนี้ยเกรงไหมคะเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยพอรัฐเข้าไปอุ้มแล้วมันกลายเป็น NPL จริงๆเตรียมมาตรการตัวไหนรองรับอ่ะเพราะว่าวันนี้เราก็พบว่าเอาแหละโควิดทำท่าจะจบแต่ตอนนี้ก็ให้ใส่หน้ากากอีกแล้วดูเหมือนจะมีอัตราตัวเลขติดเชื้อเพิ่มขึ้นยูเครนรัสเซียซึ่งไม่เคยคาดคิดก็เดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักก็เกิดการบุกรบกันยังไม่จบในขณะเดียวกันค่าพลังงานที่เร่งตัวสูงขึ้นเรื่อยๆ ตรงนี้บทบาทในสถาบันการเงินที่เข้าไปช่วยเหลือรายเล็กรายน้อยกลไกที่ว่าโอบอุ้มได้ยาวนานแค่ไหนคะเป็นคำถามหนึ่งที่สังคมไทยถามถึงกันเหมือนกันคุณวิทัยประเมินยังไง
ครับ ครับต้องผมเข้าใจว่าคนที่ กังวลเองซื้อเองบางทีก็อาจจะไม่มีข้อมูลนะครับก็กังวลด้วย กังวลนะครับ ไปเองนะขาดข้อมูลแต่ว่าต้องยอมรับอย่างนี้ การที่รัฐบาลเข้ามาดูแลเนี่ย ทำให้ถึงเป็น NPL ก็ไม่มีความเสียหายกับธนาคารเพราะรัฐบาล ดูแลเรื่อง NPL ส่วนนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าต้องนึกภาพอย่างนี้เวลาผมปล่อยสินเชื่อบางโครงการเนี่ยนะครับผมปล่อยสินเชื่อ 10,000 บาทต่อราย ไป1ล้านคน คูณออกมาเนี่ย 10,000 ล้านนะครับไม่ได้เยอะ เราปล่อยสินเชื่อโรงงานไฟฟ้าโรงหนึ่งก็10,000
ค่ะ
ล้านแล้วครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเงินเท่ากัน ปล่อยให้รายย่อย ปริมาณน้อยๆ10,000 บาทต่อรายเนี่ยช่วยคนได้เยอะครับแล้วก็อยู่ได้ยาวเขาก็ดำรงชีวิตได้
ค่ะ
เวลาเป็น NPL จะปริมาณมันก็ไม่เยอะมูลค่ามันก็ไม่เยอะ
ค่ะ
จำนวนหัวมันเยอะแต่มูลค่ามันไม่เยอะ แล้วมูลค่าที่ไม่เยอะนั้นก็ถูก cover โดยการดูแลของรัฐบาลเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้มีความเสียหายจนน่ากังวล NPL ปัจจุบันของธนาคารอยู่ประมาณ 2.8%
ค่ะ
2.8% นะครับถ้าเทียบเคียงกับแบงก์พาณิชย์ก็ใกล้เคียงกันมากน้อยกว่าซะด้วยซ้ำไปถึงอาจจะมีเทรนด์เพิ่มขึ้นบ้างก็เล็กน้อยไม่ได้มีความกังวลอะไร อย่างที่บอกครับว่าที่เราปล่อยเข้าไปช่วยเนี่ยปล่อยเข้าไปช่วยในสินเชื่อขนาดเล็กมาก
ค่ะ
แล้วมีรัฐบาลดูแล พอเล็กมากถ้าเสีย มันก็มูลค่าน้อยแล้วมีรัฐบาลดูแลอยู่ด้วยมันก็ไม่กระทบปัญหากระทบกระเทือน
ค่ะ
นะมันเวลามูลค่าน้อยเสีย NPL เราถึงต่ำประมาณ 2.8% และไอ้ 2.8 จำนวนมากก็มีรัฐบาลเข้ามาดูแลแบงก์รัฐเองก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายครับก็ต้องอธิบายให้ฟังวงจรลักษณะอย่างนี้นะครับ
วันนี้เลยถือโอกาสไงคะเพราะว่า 102.5 ไม่ได้ออกอากาศแค่ตรงนี้ในกรุงเทพแต่อยู่ในเครือกองทัพอากาศทั่วประเทศกำลังกระจายเสียงรายการนี้อยู่แล้วก็มีโซเชียลมีเดีย YouTube Facebook แล้วก็ยังมีอะไรนะคะ Metaverse ที่เป็นอวตารให้คนเข้าไปกดฟังได้เพราะฉะนั้นคำตอบของคุณวิทัยผู้บริหารออมสินทำให้เรามั่นใจได้ว่ากฎเกณฑ์ต่างๆกลไกต่างๆในช่วง2ปีกว่าที่ผ่านมารัฐเองใช้การกระจาย
ก็ดีครับ
เงินกู้รายเล็กๆซึ่งถึงฐานรากแล้วก็ทำให้จำนวนผู้ที่เข้าไปใช้บริการตรงนี้เป็นตัวเลขหลักล้านจำนวนล้านรายเพิ่มขึ้นนั่นหมายถึงว่าเขาก็ยืดอายุต่ออายุทีนี้ถามต่อเลยค่ะ40กว่าโครงการเนี่ยทำไปแล้วแต่ตอนนี้ดูเหมือนมรสุมเศรษฐกิจจะยังไม่จบง่ายๆทางธนาคารออมสินเองมีโครงการอะไรที่ในฐานะผู้นำองค์กรประเมินไว้ว่าน่าจะออกมาเสริมความแข็งแกร่งหรือประคับประคองมีอะไรจะเล่าสู่กันฟังไหมคะเชิญค่ะ
ครับอย่างที่บอกนะครับปีนี้เราเปลี่ยน จากช่วงแรกของโควิด 63 64 นะครับเราใช้วิธีการเติมเงินเข้าสู่ระบบ เติมเงินเข้ากับให้ฐานรากนะครับด้วยเงินที่ไม่ต้องมากนักแต่สามารถเขาต่อวงจรค้าขายเล็กๆน้อยๆเขาได้ 10,000 บาท 30,000 บาท 50,000 บาท หรือเติมเงินเล็กๆน้อยๆให้เขาดำรงชีพได้ ส่วน SME ก็มีมาตรการเรื่องซอฟต์โลนออกไปท่องเที่ยวก็มีสินเชื่อเรื่องท่องเที่ยวไปแล้วก็พักชำระหนี้ยาวๆเราพักชำระหนี้ยาวที่สุดนะครับแล้วก็ลดดอกเบี้ย ยาวที่สุดในระบบแน่นอนนะครับตอนนี้แบงก์อื่นเนี่ยหมดเรื่องการลดดอกเบี้ยแล้วเหลือแบงก์รัฐอยู่ที่ 2-3 รายเท่านั้นเองนะครับที่ยังแอบสอบเรื่องการลดดอกเบี้ยอยู่นะครับรวมถึงการ ชะลอการดำเนินคดีทั้งหมดของเรานะครับเราทำอยู่แบงก์เดียวนะครับ ไม่ฟ้องไม่ยึดทรัพย์ไม่ขายทอดตลาด ไม่ฟ้องล้มละลายอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดำเนินต่อเนื่องมานะครับแต่ว่าอย่างที่บอกปีนี้ มันเป็นปีที่มันจะต้องกลับมา recover ละ ครับเราเข้าใจว่าสถานการณ์ทางเศรษฐกิจยังมีความกังวลอยู่นะครับถ้ารัสเซียยูเครนไม่จบง่ายๆปัญหาเรื่องส่วนต่างดอกเบี้ยสหรัฐกับดอกเบี้ยไทยก็กดดันเรื่องค่าเงินกดดันเรื่องค่าเงินอยู่นะครับก็เข้าใจมันก็เป็นบริบทของ
นั่นน่ะสิ เนาะ
macro ที่กระทบกับ micro economy แน่นอนนะครับแต่เราก็เปลี่ยนบทบาทเพราะว่าคนก็เริ่มกลับมาทำงานเพราะเปิดประเทศคนก็เริ่มเข้ามามากขึ้น ก็กลับมาเรื่องของการสร้างอาชีพอย่างที่ผมเรียน
ค่ะ
คนที่ตกงานกลับไปบ้านต่างจังหวัดก็มีฝึก
ค่ะ
skill เขา reskill ให้เขาสามารถดำรงชีวิตประกอบอาชีพใหม่ได้ ก็มีโครงการเรื่องการสร้างงานสร้างอาชีพเข้ามานะครับก็ปล่อยไปแล้วหลายหมื่นคนนะครับแล้วก็จากนี้ก็จะมีเรื่องของการที่เราเข้าไปแทรกแซงตลาดต่างๆเข้าไปแข่งขันในตลาดต่างๆใหม่ๆเพื่อกดให้ราคาดอกเบี้ยเนี่ย ลงมาเกิดความเป็นธรรมขึ้นแล้วก็แก้ปัญหาหนี้นอกระบบอันนี้ก็เป็นส่วนที่เราพยายามทำอยู่นะครับก็ยังทำภารกิจเรื่องธนาคารเพื่อสังคมต่อไปนะครับไม่ได้ก็ขยายขอบเขตความช่วยเหลือไปเรื่อยๆครับ
หนี้นอกระบบเนี่ยเป็นคำโตๆคำหนึ่งที่พูดถึงกันเยอะมากโดยเฉพาะช่วงนี้ภาวะเปราะบางของคนฐานราก การแก้ปัญหาหนี้นอกระบบที่คุณวิทัยพอจะขยายความบางท่านทราบดีติดตามอยู่แต่บางท่านเองก็ยังกังวลจากข้อมูลข่าวสารที่คุณวิทัยบอกว่าสื่อบางสื่ออาจจะไม่มีข้อมูลชัดเจนก็อาจจะทำให้เกิดความกังวลความไม่แน่ใจแต่วันนี้ได้คุยกับผู้บริหารทั้งที วันนี้ปัญหาหนี้นอกระบบของไทยที่ออมสินลงไปสัมผัสในฐานะโซเชียลแบงก์ไปถึงไหนอย่างไรแล้วคะ2 ปีกว่า
ครับก็ต้องยอมรับว่า เวลาคนตกงานไม่มีอะไรได้เนี่ยก็ขาดเงินนะครับขาดเงินถ้าไม่สามารถเข้าสู่ระบบ แบงก์รัฐแบงก์พาณิชย์ได้ก็ต้องไปหา non-bank ไปหา non-bank ไม่ได้กู้ไม่ได้ด้วยสินเชื่อส่วนบุคคล หรือจำนำทะเบียนรถทะเบียนมอเตอร์ไซค์ซึ่งดอกเบี้ยแพง ไม่ได้ก็ไปสู่หนี้นอกระบบมันก็เป็นวงจรที่เกิดขึ้นในชีวิตจริงนะครับเราก็พยายาม จะเข้าไป แก้ไขปัญหานี้ต้องยอมรับว่า ปัญหามันใหญ่โตนะครับปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำปัญหาเรื่องความยากจนมันใหญ่โตจริงๆมันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างมันไม่สามารถแก้ปัญหาได้ ด้วยธนาคารรัฐธนาคารเดียว มันไม่สามารถแก้ปัญหาได้ภายในปีเดียวนะครับแต่ว่าเราหวังว่ามันจะบรรเทาปัญหาได้ช่วยคนได้ หลายหลายล้านคนผมยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ
เวลาออกสินเชื่อ 10,000 บาท 30,000 บาท 50,000 บาทก็จริง ถ้าเป็นโครงการของรัฐที่เราเข้าไปช่วยที่ผ่านมาเนี่ยครับเราออกด้วยดอกเบี้ย
ค่ะ
0.1%
ค่ะ
0.35% ต่อเดือน
ค่ะ
อยู่แถวๆนี้นะครับเพราะฉะนั้นตกปีหนึ่ง 1.2 ถึง 4% กว่าๆเท่านั้นเอง การส่งอย่างนี้เข้าไปอ่ะก็ทำให้เขาไม่ต้องไปกู้หนี้นอกระบบ การส่งนี้ไป
20% 50% ข้างนอก
ถูกต้องการส่งนี้ไปก็ทำให้เขาสามารถเข้าไปสู่ระบบได้หรือโครงการที่ใหญ่ขึ้น
ค่ะ ค่ะ
200,000 บาทเราก็มีอันนี้ก็เป็นการรีไฟแนนซ์หนี้นอกระบบไปโดยสภาพ หรือโครงการที่เราทำต่อเนื่องมา2ปีที่ผ่านมาปล่อยไปแล้วประมาณ 22,000 ล้านก็คือช่วย SME เรื่องมีที่มีเงิน เอาที่ดินเนี่ย มาทำเป็น กู้ เป็น collateral based lending นะครับเป็นการกู้โดยใช้หลักประกันคือที่ดินเป็นหลักซึ่งอันนี้โดยปกติแบงก์พาณิชย์กับแบงก์รัฐเนี่ยทำไม่ได้ คนคิดว่าตอนกำไรตอนรวยๆเนี่ยเอาเงินไปซื้อที่ คิดว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวมีปัญหาขายที่ ขายไม่ได้นะครับขายไงทุกคนก็ไม่มีเงินพร้อมกันหมด หรือมีคนบอกไม่เป็นไรมีที่เดี๋ยวที่ไปเข้าแบงก์ มันเข้าไม่ได้ เพราะว่าแบงก์เองก็ต้องตรวจเครดิตแบงก์เองก็ต้องดูความสามารถในการชำระหนี้ในอนาคตซึ่งเผอิญ SME ส่วนมากผูกติดกับธุรกิจบริการ ความสามารถในการชำระหนี้มันก็เลยคาดการลำบากครับการตั้งวงสินเชื่อถึงมีหลักประกันก็ทำยาก
ต่ำ ค่ะ
อันนี้แหละถึงต้องไปทำ Product มีที่มีเงิน ที่ธนาคารนะครับก็2ปีก็ปล่อยไป 20,000 กว่าล้านนะครับนี่เราก็ตั้งใจตั้งเป็นบริษัทลูกนะครับชื่อบริษัทมีที่มีเงินเดี๋ยวจะ
ค่ะ
ย้ายจาก Product ในแบงก์กลายเป็นบริษัทลูกนะครับก็น่าจะเปิดตัวได้ประมาณไตรมาส 4 ปีนี้อันนี้ก็จะช่วยคนได้อีกส่วนหนึ่งอันนี้ก็เป็นการแก้ไขหนี้นอกระบบ ให้กับธุรกิจ SME เช่นกัน อันนี้ก็เป็นลักษณะที่เราเข้าไปทำ
ตรงนี้น่าสนใจ ค่ะตรงนี้น่าสนใจเพราะว่าเราเริ่มพูดกันว่านักเศรษฐศาสตร์ทั้งโลกและประเทศไทยเองแล้วก็ GDP ของไทยเองก็ถูกประเมินว่าจะลดลงจากทุกภาวะที่เราถูกสะท้อนกันอยู่ไตรมาส 3 ไตรมาส 4 เขาบอกว่าจะเห็นของจริงเยอะมากขึ้นขอบคุณที่คุณวิทัยมาบอกว่ากำลังเตรียมจะขยายโครงการจากการช่วยเหลือกลายเป็น Business Unit หรือกลายเป็นธุรกิจใหม่ในเครือของธนาคารออมสินแล้วก็จะช่วยโซเชียลได้จริง แต่กำลังเชื่อว่าหลายๆคนก็สงสัยว่าตกลงถึงคนมีที่วันนี้เนี่ยเดินเข้าธนาคารเฉพาะกิจหรือธนาคารพาณิชย์ก็กู้ไม่ได้เหรอคะถ้าตอนเราเป็นเด็กๆดูเหมือนว่าที่ดินเนี่ยจะสามารถกู้ได้เกิดอะไรขึ้นคะกับกฎเกณฑ์ตรงนี้
ไม่ครับเป็นเรื่องปกติครับอันนี้เป็นสิ่งที่ใช้กันมานานแล้วครับ คุณสิริวัลอาจจะไม่คุ้นเคยเองมั้งแต่ว่าเป็นอย่างนี้มาต้องนานแล้วนะครับ
ไม่เคยเข้าไปกู้ขออภัยต้องยอมรับตรงนั้นแต่ได้ยินมา
ครับโดยหลักการกู้เงินเนี่ยมันต้องมีโครงการนะครับมันต้องมีความ
ค่ะ
ต้องการใช้เงินนะครับเช่น
ค่ะ
โครงการไปลงทุนอะไรหรือจะมี working cap ต้องการเงินหมุนเวียนเพื่ออะไรมันต้องมีวัตถุประสงค์ชัดเจน
อืม
อันที่สองมันต้องมีความสามารถในการชำระปัญหาก็คือที่ผ่านมามันเป็นช่วงที่ไม่ใช่ภาวะปกติ
ค่ะ ค่ะ
ภาวะปกติมันจะสามารถประมาณการรายได้ในอนาคตได้ชัดแต่ตอนที่ผ่านมานี่
ค่ะ อืม เหมือนกับเป็น business model ไหมคะหรือว่าเป็น forecast
เป็น forecast นะครับคือมันในต้องยอมรับว่าใน2ปีที่ผ่านมามันไม่มีใครทราบว่าโควิดจะหายเมื่อไหร่นักท่องเที่ยวจะกลับมาเมื่อไหร่
อ๋อ
ธุรกิจบริการมันจะกลับมาเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นการตั้ง
ค่ะ
ให้สินเชื่อใหม่ๆเนี่ย มันก็ทำได้จำกัดเพราะมันมีความเสี่ยงอยู่ ถึงจะมีที่ดินเป็นหลักประกันก็ตาม
ค่ะ
และนอกจากนั้นในการให้สินเชื่อแน่นอนก็ต้องตรวจประวัติทางเครดิต
อื ม
การตรวจประวัติทางเครดิต ธุรกิจบริการประมาณครึ่งหนึ่งอยู่ที่บริการหรือ related เนี่ยมันผ่านช่วงที่ ไม่มีรายได้อะเพราะฉะนั้นประวัติทางเครดิตก็ไม่เหลือนะครับเปราะบางไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นการให้สินเชื่อแบบนี้ของแบงก์รัฐกับแบงก์พาณิชย์ก็ทำได้จำกัดแล้วก็ยากคนมีที่ก็เลยเอาที่เนี่ยไปหา
บอบช้ำที่สุด อ่า ค่ะ อืม
non-bank ใช้สินเชื่อที่ดินของ non-bank
ค่ะ
ข้อจำกัดต่ำกว่า
ค่ะ
แต่ดอกเบี้ยสูง หรือไปเข้าที่หนี้นอกระบบเลยเป็นขายฝากเลยก็มี
เนาะ
อันนี้เราจะเข้าไปแก้ตรงนี้นะครับ
อ๋อ ช่วยได้เยอะนะคะถ้าพูดถึงตรงนี้แล้วก็จะช่วยได้อีกมุมที่เราชอบพูดเสมอว่าเวลาเศรษฐกิจแย่ๆนี่ต่างชาติจะเข้ามาซื้อที่เราเยอะแต่พอออมสินทำมุมตรงนี้แล้วเมื่อสักครู่คุณวิทัยพูดถึงหนี้นอกระบบที่คนเอามอเตอร์ไซค์นู่นนี่นั่นก็ได้ยินว่าคุณวิทัยเป็นผู้อำนวยการธนาคารออมสินที่ไปจับมือกับบริษัทเอกชน ไปแก้เรื่องปัญหาหนี้ในการเอาพวกมอเตอร์ไซค์เพราะคนต่างจังหวัดเนี่ยใช้พาหนะตรงนี้เป็นหลักเลย เล่าให้ฟังได้ไหมคะว่าทำไมถึงทำตรงนั้น เพราะบางคนอาจจะมองว่าเอ้ยมันเป็นธุรกิจของเอกชนหรือเปล่าแบงก์รัฐทำไมลงไปทำแต่แบงก์รัฐลงไปทำเมื่อกี้คุณบอกตอนต้นรายการแล้วว่าธนาคาร
เก็บเงินผ่อนมอเตอร์ไซค์ไปกว่าจะผ่อนหมด3ปี2ปีพอผ่อนหมดมีมอเตอร์ไซค์เป็นเจ้าของ พอมีมอเตอร์ไซค์เป็นเจ้าของแล้ววันดีคืนดีขาดเงินต้องการใช้เงินเอามอเตอร์ไซค์เข้าไปจำนำ
ค่ะ
กับ non bank
ค่ะ
ดอกเบี้ย 28%
อ่า
ในขณะที่ ธุรกิจนี้ NPL แค่ประมาณ 3% แปลว่าส่วนต่างเงินตู้เงินฝากเนี่ยสูงมาก
ค่ะ
ส่วนต่างดอกเบี้ยเงินกู้เงินฝากหัก cost พวกนี้นะ ของแบงก์พาณิชย์ ของแบงก์เนี่ยเขาเรียกว่า NIM Net Interest Margin ส่วนต่างดอกเบี้ยเงินกู้เงินฝากเรียกว่า
อือฮึ
NIM
อือฮึ
ของแบงก์รัฐอยู่ประมาณ 2% นะ ของแบงก์พาณิชย์ประมาณ 3 ถึง 3.5 ธุรกิจจำนำทะเบียนมอเตอร์ไซค์เนี่ยอยู่ประมาณ
ค่ะ
20%
ค่ะ
20% นะแปลว่าอะไรแปลว่าคิดดอกเบี้ยสูงมากแต่ NPL ต่ำมาก
ค่ะ
กำไรก็สูงมาก
ค่ะ
อันนี้เราก็เป็นเหตุเข้าไปเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยในเมื่อการแข่งขันมันไม่สมบูรณ์เนี่ยราคามันถูกตั้งสูงเกินจริงแล้วก็ถูกควบคุมอยู่ในด้วยผู้ประกอบการแค่ 3-4 รายแล้วก็กำไร สูงมากแต่ละรายเราก็เลยเข้าไปทำธุรกิจแข่งขันในตลาดนี้ เราไม่ได้เข้าไปทำในธุรกิจตลาดจำนำทะเบียนรถยนต์ ซึ่งคนใช้มีรายได้พอสมควรแต่เราไปทำในตลาดจำนำทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ซึ่งเป็นคนฐานรากคนจนเนี่ย
ค่ะ
พอผ่อนได้แล้วมีรถมอเตอร์ไซค์เป็นเจ้าของวันนี้คืนนี้ต้องการเงินมอเตอร์ไซค์ 50,000 บาทเดินเข้าไปขอจำนำทะเบียนได้เงินมา 20,000 บาท
ค่ะ
25,000 บาทโดนดอกเบี้ย 28%
ค่ะ
เราก็เลยเข้าไปแข่งขันในตลาดนี้แล้วก็แบงก์ชาติก็ช่วยเข้ามากรุณาลดเพดานสูงสุดของดอกเบี้ยจาก 28 ให้เหลือ 24% เราเข้าไปเปิดตัวโดยเราตั้งใจตอนที่
ค่ะ
28% เราเปิดตัวพร้อมกับที่ผมเข้ามาวันแรกเลยประกาศวิสัยทัศน์แล้วว่า ผมจะทำให้ตลาดนี้ดอกเบี้ยลง 10%
ค่ะ
ครับเราก็เลยเข้าไปร่วมทุนกับ เอกชนนะครับก็มีกระบวนการ ผ่านการคัดกรองมานะครับก็มีกระบวนการผ่านการกรองมี TOR มีที่ปรึกษาเงินก็หลายรอบนะครับทำ ใช้เวลาคัดเลือกเกือบปีนะครับสุดท้ายก็ได้ไปร่วมทุนกับบริษัทหนึ่ง เราลงทุน 49% ชื่อบริษัทเงินสดทันใจ สุดท้าย ตอนนี้เราก็ตัดราคาเข้าไปสู้แข่งขันตัดราคานะครับตอนนี้จาก 28% ดอกเบี้ยในตลาดเหลือประมาณ 16-18% นะครับ
16 ถึง 18จาก28ทำได้อย่างที่วางไว้
ปีที่แล้วปล่อยไปแล้ว 800,000 รายปีนี้
ค่ะ
ตั้งแต่ต้นปีมาปล่อยไป 300,000 รายถึงสิ้นปีคิดว่า
ค่ะ
น่าจะได้ประมาณ 800,000 ถึง 900,000 ราย ทั้งหมดเนี่ย มันก็ทำให้คน 800,000 รายที่ปล่อยไปหรือจะปล่อยไปอีกอนาคตอีก 800,000 หรือล้านรายเนี่ย
ค่ะ
ดอกเบี้ยต่ำลงโดยสภาพ แล้วก็ตลาดทั้งตลาดที่เป็นจำนำทะเบียนมอเตอร์ไซค์ราคา pricing ดอกเบี้ยก็ลดลงเพราะมันมีดอกเบี้ยส่วนเกินเยอะเกินไป ทั้งตลาด คนใช้ 3-4 ล้านคนก็ได้อานิสงส์ไปโดยสภาพอันนี้เป็นวิธีการของเรา ที่เข้าไปแข่งขันในตลาดที่ ดอกเบี้ยมันอาจจะสูงเกินจริง
ค่ะ
โมเดลนี้ก็จะทำสำหรับสินเชื่อที่ดินเช่นกันที่บอกจะเปิดตัวต่อ ในปลายปีนี้สินเชื่อที่ดินขายฝากก็เหมือนกัน
โอ้ ค่ะ
ถ้าเป็นขายฝากเนี่ยทำโดยแบงค์ไม่ได้แบงค์ทำไม่ได้ก็ไปเปิดบริษัท
ค่ะ
ลูก เราถือ 49% ทำสินเชื่อที่ดินชื่อมีที่มีเงินแล้วก็อนาคตจะไปทำขายฝากในตลาดโดนดอกเบี้ยกัน 15% 20% 30% ความเสี่ยงต่ำมากเพราะให้กู้อาจจะแค่ 30% ถึง 50% ของราคาประเมินราชการนะไม่ใช่ราคาตลาดนะ อาจจะ 50% ของราคาประเมินราชการต่ำมากครับเพราะฉะนั้นคนไม่ทิ้ง เพราะฉะนั้นดอกเบี้ยเนี่ยมันไม่ควรจะสูงขนาด 15 20 30 เราก็จะเข้าไปด้วยราคาดอกเบี้ยประมาณ 8-9% แถวๆนั้นก็ไปเข้าไปแข่งขันทำให้ราคาลงมา
ครึ่งหนึ่งเลย
ครับคือกลไกตลาดมันไม่ทำงานก็ต้องเข้าไปทำไปแข่งขันให้มันทำงาน
ให้มันสมบูรณ์ให้มันเหมาะสมเนาะ
ใช่ครับก็เหมือนจำนำทะเบียนมอเตอร์ไซค์ครับเห็นได้ชัดว่าพอเข้าไปแข่งขันแล้วราคาดอกเบี้ยมันลงเลยคนก็ได้ประโยชน์โดยสภาพ
มันเหมือนกลไกตลาด ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งที่เราเข้าไปทำการแข่งขันนะครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะเราคุยไปคุยมาเวลาก็ไล่ตามเรามาด้วยเดี๋ยวต้องพักฟังโฆษณาแป๊บเดียวค่ะฟ้าสายบายสิริวัลวันนี้ว่าเราเห็นภาพชัดขึ้นส่วนตัวไม่ปฏิเสธไม่ค่อยได้ใช้บริการแบงก์รัฐจะใช้ก็ใช้ฝากถอนไม่ได้ใช้บริการอย่างอื่นวันนี้ทำให้เข้าใจภาพชัดขึ้นเพราะโตมาตอนเด็กๆเนื่องจากอายุก็วัยเกษียณไปแล้วตอนเด็กๆก็ได้แต่ฝากออมสินก็เลยเพิ่งได้ภาพชัดเจนขึ้นว่าจริงๆแบงก์รัฐหรือแบงก์เฉพาะกิจเนี่ย ทำทุกเรื่องเหมือนแบงก์พาณิชย์เพียงแต่อีกข้างหนึ่งที่แบงก์เฉพาะกิจของรัฐต้องทำงานเพิ่ม ก็คือทำเพื่อสังคมด้วย แล้วดูเหมือนคุณวิทัยจะทำให้เราเห็นชัดมากขึ้นว่าจากบทบาทของผู้นำองค์กรธนาคารออมสินที่เราคุ้นเคยตั้งแต่เด็กๆตามโรงเรียนก็จะชวนให้ฝากเงินก็ออมสินนี่แหละไปเปิดบัญชีให้เด็กๆได้ เราพบว่าเขาได้เข้าไปแก้ปัญหารากหญ้าคือรายย่อยๆหมื่นสองหมื่นช่วยได้เยอะทีเดียวนะคะในช่วงที่ผ่านมาชอบคำที่ว่าพักหนี้แล้วยังไม่ฟ้องคำว่าไม่ฟ้องนี่คือการให้โอกาส ในขณะเดียวกันขยับ business unit หลายอย่าง ที่เข้าไปแก้ปัญหาจริงๆโดยเฉพาะฐานรากการซื้อมอเตอร์ไซค์ถูกยึดซื้อมอเตอร์ไซค์ถูกยึดเราจะเห็นธุรกิจแบบนี้ในต่างจังหวัดเยอะมาก คุณวิทัยทำให้ดอกเบี้ยลดลงไปได้อย่างน่าสนใจแต่เดี๋ยวเราจะกลับมาคุยกันต่อค่ะคุณผู้ฟังว่าแล้วถ้าขยับไปตรงที่ดินได้ กำลังจะได้เจออะไรต่อกับคนไทยที่กำลังว้าวุ่นและวุ่นวายทั่วประเทศ กับการเดินตามเศรษฐกิจที่กระแทกแรงมาจากทั้งโลกสักครู่เดียวค่ะเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อ